โอ้โห ธีโอขึ้นไปไหนนะ
เจไปไหนอ่ะ
เจไม่กลัวธีเจกลัวลูกธีเจกลัวใช
เจกลัวเหรอ่ มามาที่ไหน
โอ้
มาที่ไหน
เดี๋ยวขี่ม้าลายนะ อะ
มาที่ไหน
แม่เขาไม่ให้แม่ขี่หรอก โอ้ โอ้จับไว้จับไว้อย่าหันไปหันมา ชอบไหมชอบไหม กลัวเปล่า กลัวเปล่า โอเคโอเค ว้าว เอ้ยแม่จะล้มแม่จะล้ม โอ้โห มันแรงมากเลยนะ ข้างหลังเรานี่ไงนี่ไง โอ้ยนี่มาลายขี่มาแล้ว โอ้โหเหมือนที่เหมือนที่พี่บิ๊กพี่ไบร์ทไปเล่นเลยใช่ป่ะอันเนี้ย อ๋อไหนหันมา bye bye พี่เขาก่อน ในกล้องในกล้อง ชอบไหมชอบไหมกลัวเปล่า เสียงมันดังใช่ไหม <laughs> เหมือนขี่ม้าจริงๆไหมเหมือนไหม เหมือนเลยโหไปแล้วไปแล้ว มีกวางเบียร์ด้วยนะมีหมีด้วยมีหมีด้วย กำลังจะตามเรามาแล้วเอ๊ะพี่เจ พี่เจกลัวไง อ๋อมีปลาหมึก ช้างก่อนช้างก่อนช้างก่อน โอ้นั่นไงปลาหมึกอยู่นู่น เอาระวัง โอ้ปลาหมึกอยู่นู่นไงโอ้อย่าไป โอ้ไปดูช้างอ่ะไปดูช้างโอ้มีรถไฟด้วยนะ โอ้เขาเขาซ่อมอยู่รถไฟเขาซ่อมอยู่รถไฟเสีย รถไฟเสียซ่อมอยู่ นี่ไงหูช้างมันวิ่งเร็วมากเลยเห็นเปล่านู่นน่ะ โยก้าขึ้นเปล่า โอ้ดูช้างสิน่ะโหตัวเพียบเลย สีชมพูมันอยู่สูงเลยเห็นไหมสีชมพูอ่ะ ก็มีปลาหมึกไปดูปลาหมึกกัน เออไปดูปลาหมึกกัน อันนู้นอะไรอ่ะ อ๋อมีรถไฟโอ้มีชิงช้าสวรรค์อันใหญ่เลย ปลาหมึกปลาหมึกไปดูปลาหมึกกันเร็ว โอ้ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้หรอกเสียวแน่ๆเลย เสียวแน่ๆเลยใช่เปล่า